สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยวนะครับ ฝากทีมงานท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ ในเรื่องของการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ที่เราใช้ในวันยื่นกู้ ปกติจะต้องเป็นตัวเลขที่เหมาะสม แต่ประเด็นที่ผมจะฝากคือ ถ้าใครที่ขายบ้าน ใกล้ๆกับราคาเกือบจะสามล้าน สองล้านแปด สองแปดห้า สองแปดเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะหรือว่าบางท่านสองล้านเก้า เวลาทำสัญญาจะซื้อจะขาย ระวังเรื่องเกินสามล้าน เพราะเมื่อเกินสามล้านเราจะไม่ได้โปรโมชั่น ตามมติครม.ค่าโอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จดจำนอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มือใหม่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลเรื่องนี้ ฝากด้วยนะครับผม ในวันที่ยื่นกู้เราทำสัญญาจะซื้อจะขายลงตัวเลขไหน ระบุเท่าไรไง จะเป็นตัวเลขที่เราจะต้องไปแจ้งในวันโอนที่สำนักงานที่ดิน ตรงนั้นแหละครับมีผลกับโปรโมชั่นตรงนี้ทันที ขอบคุณครับ